สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมมาตอบคำถามนะครับมีคนที่เขาถามว่า REIT สินทรัพย์ประเภทไหนที่ผลตอบแทนสูงที่สุด ตอนแรกก็ว่าจะตอบคำถามแบบมีวิชาการนิดนึงโดยการที่จะไปเอา dividend yield ย้อนหลังนะครับของ REIT ทุกอันมาเรียงกันจากมากไปน้อยแล้วก็ดูว่า REIT ที่ dividend yield สูงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็น property ประเภทไหนตอนแรกเนี่ยกะจะทำแบบนั้นเลยแต่ว่าปรากฏว่าพอลองทำจริงแล้วเนี่ยมันไม่ work เพราะว่าปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเป็นปีที่มีโควิดสถานการณ์มันผิดปกติ REIT บางประเภทเนี่ยมันได้รับผลกระทบรุนแรงมากนะครับ dividend yield อาจจะศูนย์อาจจะงดจ่ายปันผลอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้การเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่สุดท้ายก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตอบคำถามโดยหนึ่งเลยคืออาศัยความรู้สึกส่วนตัวจากประสบการณ์ส่วนตัวที่อาจจะดู REIT อันนั้นอันนี้แล้วจากความรู้สึกรู้สึกว่า REIT ประเภทไหนเนี่ย dividend yield สูงสุดโอเคไหมครับแล้วสองก็คือว่าเราจะพูดถึง dividend yield ที่เป็น normalize นะนั่นคือเราจะอ้างอิงการจ่ายปันผลปี สองพันสิบเก้า ก็คือเป็นปีที่แบบสถานการณ์ปกตินะครับเปรียบเทียบกันเทียบกับราคาในเวลานี้นะครับมันจะได้แบบแฟร์ๆหน่อย เราเริ่มจาก REIT ในไทยก่อนนะครับไอ้ REIT ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยผมพบว่า yield จะสูงเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะพวกประเภทแบบโรงแรมอย่างเงี้ยถ้าเป็น REIT หรือ property fund ที่เป็นโรงแรมเนี่ยหา yield แบบจะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาได้เลยนะครับส่วนพวกที่รองลงมาก็จะเป็นพวกที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิดเช่นกันอย่างเช่นพวก REIT ของห้างอย่างเงี้ยหาได้นะครับสักประมาณ yield สัก เก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาได้อยู่เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเออมันก็เข้าใจได้แหละที่ yield มันจะสูงขนาดนั้นเพราะว่าสองกลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่เวลาเนี้ยมันยังไม่ฟื้นแน่ๆถูกป่ะเผลอๆถึงสิ้นปีเนี้ยจะฟื้นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับประเทศไทยเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาไหมจะควบคุมโควิดได้หรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้ถูกป่ะและดังนั้นเนี่ย REIT พวกนี้ก็มีแนวโน้มที่อย่างน้อยๆในปีนี้เนี่ยอาจจะเรียกว่าอาจจะไม่มีปันผลนะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามันผ่านโควิดไปได้เนี่ยสองกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ dividend yield สูงมากแต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกประเภทนะครับอย่างในอเมริกาอย่างเงี้ยหุ้นหรือว่า REIT ประเภทที่เป็น hospitality โรงแรมพวกที่เป็นคาสิโนพวกที่เป็นสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยราคามันเริ่มฟื้นขึ้นไปเยอะแล้วนะครับและดังนั้นเนี่ย dividend yield ที่จะ expected ได้หรือว่า normalized dividend yield ของพวกนี้มันจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันค่อนข้างต่ำแล้วเพราะว่าราคามันฟื้นมาเยอะถ้าเกิดว่าเป็น REIT ใน ยู เอส เนี่ย dividend yield ที่กลุ่มที่สูงจริงๆเลยนะก็จะมี mortgage REIT mortgage REIT เนี่ยมันจะไม่ใช่เหมือน REIT ปกติเพราะว่า mortgage REIT เนี่ยคือตัว REIT จะเป็นเจ้าหนี้แทนคือลงทุนในลักษณะที่ว่าปล่อยสินเชื่อลักษณะที่ให้สินเชื่อไปแบบสร้างบ้านก็ดีสินเชื่อสำหรับสร้างตึกซื้อบ้านอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะไม่เหมือน REIT ปกติเพราะ REIT ปกติคือเป็นเจ้าของตัวอสังหาริมทรัพย์ถูกไหมเก็บค่าเช่าแต่ว่าไอ้ mortgage REIT เนี่ยคือปล่อยสินเชื่อนะครับพวกนี้เนี่ย yield จะอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังหาได้นี่ขนาดว่าราคาฟื้นมาจากช่วงโควิดเนี่ยเยอะแล้วนะครับแต่ว่าโอเคแหละอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าพวก mortgage REIT เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการปล่อยสินเชื่อมันก็มีเรื่อง credit risk ความเสี่ยงว่าจะเบี้ยวนู่นนี่นั่นก็โอเคเข้าใจนะครับอันนี้เป็นเป็นปกติทีนี้กลุ่มที่เป็นกลุ่มรองลงมาเนี่ยก็ไม่ใช่กลุ่มพวกท่องเที่ยวอีกเช่นกันนะครับกลุ่มรองลงมามันจะเป็นพวกกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ คือในอเมริกาเนี่ยมันจะมี REIT ประเภทที่ทำ senior housing ก็คือบ้านพักคนชรานะครับหรือว่าพวก skilled nursing facility นะครับก็คือจะไม่เชิงบ้านพักคนชราแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับ ศูนย์ที่พยาบาล ผู้ป่วยที่ดูแลตัวเองไม่ได้ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือคนแก่แหละนะครับเจ็ดสิบขึ้นไปประมาณอย่างเงี้ยเวลาแบบผ่าตัดมาแล้วแบบยังไม่หายต้องแบบพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า skilled nursing facility ใน ยู เอส เนี่ยมันจะมี REIT ที่ทำพวกนี้นะคือเป็นตัว property ที่เนี่ยสำหรับคนแก่ สอง อันนี้ REIT ที่ทำกลุ่มประเภทนี้ช่วงนี้ยิวค่อนข้างสูงนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า ถึง แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์อาจจะยังหาได้ หรืออาจจะตอนนี้ด้วยราคามันฟื้นมาแล้วอาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับแต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ยยังหาได้อยู่ เพราะว่าธุรกิจประเภทนี้เนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดเยอะ คือช่วงที่ผ่านมาตอนโควิดระบาดใน ยู เอส เนี่ยทำให้หนึ่งเลยก็คือมันระบาดอยู่ในบ้านพักคนชราพวกแบบ skilled nursing facility เพราะฉะนั้นคนก็สยองถูกไหมมีความเสี่ยงคนก็ไม่อยากไปอยู่แล้วสองคือการไปหาหมอประเภทไปผ่าตัดไปอะไรที่ไม่จำเป็นชะลอได้เนี่ยเขาก็ชะลอพอมันชะลอปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้คนที่จะต้องไปใช้บริการ skilled nursing facility เนี่ยมันน้อยลงนะครับและดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการที่อยู่ในกลุ่มประเภทนี้ senior housing บ้านพักคนชราหรือ skilled nursing facility เนี่ยลำบากนะครับและดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนมีความเสี่ยงสูงขึ้น occupancy ต่ำลง เพราะฉะนั้น REIT ที่ทำประเภทนี้ช่วงนี้ก็เลยยิวค่อนข้างสูงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันสอดคล้องกับความเสี่ยงมั้ง ส่วนถ้าเป็นในยุโรปเนี่ย REIT ที่ยิวสูงที่สุดก็น่าจะเป็นพวก retail แน่นอนนะครับ retail ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าพวกกลุ่มค้าปลีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มค้าปลีกที่ทำห้างทำ mall ทำ shopping mall shopping center พวกนี้นะครับ dividend yield น่าจะหาสักโซนประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังหาได้อยู่นะครับรองลงมาก็ retail เหมือนกันแหละ แต่อาจจะเป็น retail ประเภทที่ไม่ได้ทำแบบห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ retail ที่ทำ community mall ทำ retail park ทำแบบเหมือนร้านค้าประเภทโซนที่เหมือนมีที่จอดรถรวมกัน แล้วก็มีร้านค้าเล็กๆ หลายๆ อันคนละตึกแยกกันอยู่ใน area เดียวกันอย่างนั้นนะเขาเรียกว่า retail park นะครับพวกทำ type ประมาณนี้ก็จะทำไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองใหญ่อาจจะไปอยู่ในชานเมืองหรือว่าใจกลางเมืองที่ขนาดเล็กลงนะครับพวกประมาณนี้เนี่ยยิวน่าจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยังหาได้นะครับนอกเหนือจากนั้นพวกถ้าเป็นพวกออฟฟิศถ้าเป็นพวกอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัย industrial อะไรพวกนี้ warehouse อะไรพวกนี้คือยิวจะต่ำกว่านั้นหมดนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก็คือตัวเหตุผลที่ retail REIT ในยุโรปไม่ได้รับความนิยมก็คือคนเขากังวลว่าแบบมันจะเหมือนในอเมริกาไหมที่ห้างเจ๊งที่แบบประมาณว่า retail apocalypse คนจะไปซื้อออนไลน์นู่นนี่นั่นนะครับมันก็เลยทำให้ REIT กลุ่มประเภทนี้มัน ราคามันค่อนข้างถูกนะครับและดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมยิวมันก็เลยสูง ส่วนประเทศอื่นๆที่เหลือเนี่ยคือผมไม่ได้ติดตามเท่าไหร่ก็คือจะไม่รู้นะครับจริงๆในสิงคโปร์เนี่ยก็มี REIT เยอะ ในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มี REIT เยอะ REIT ประเภทโรงแรมอะไรอะอพาร์ตเมนต์ อะไรห้าง ออฟฟิศอะไรพวกนี้ในญี่ปุ่นก็มีเยอะนะครับสิงคโปร์ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้ติดตามเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่า REIT อันไหนกลุ่มประเภทไหนที่ยิวสูงสุดนะครับแต่ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูก็คิดว่าจริงๆในสิงคโปร์ก็น่าจะยังฟื้นไม่เต็มที่นะคิดว่านะวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ